มาวันนี้สมศรีไปทำงานกะ ไปถึงก็ชงกาแฟค่ะ ชงกาแฟ อันนี้ก็ทำกาแฟนะคะ สิบลิตรค่ะมันเจ้าเนี่ย นี่แหละหน้าที่สมศรีวันนี้ คือไม่ได้ทำกับข้าวแต่ไปชงกาแฟวันเนี้ย ทำได้ทุกอย่าง ทำเป็นทุกอย่าง <laughs> เป็นก็ต้องเป็นนะคะ นี่แหละทำงานเป็นลูกน้องเปิ่น ชีวิตเมืองนอก ห้ามป่วย ห้ามหยุด ห้ามลา <laughs> ฝนตกกับปั่นรถถีบไป อันนี้สมศรีก็ล้าง เหยือกใส่กาแฟนะ กาแฟส่งขึ้นบนออฟฟิศเจ้า อันนี้สีขาวเป็นน้ำชา เป็นน้ำร้อนเนี่ยชาเดี๋ยวเขาไปชงคนเดียว สีดำเป็นกาแฟ สมศรีก็จัดแก้ว จัดจาน ไปทำงานมาก็เหนื่อยเนาะ เอ้ย เจ็ดโต๊ะ เอาถุงขยะใส่ อันนี้คุกกี้ กาแฟมันก็ต้องมีคุกกี้ แล้วก็มีผลไม้ มันย่อยตีนย่อยมือนะทำงานเนี่ย อันนี้ถุงขยะ ตักน้ำเย็นใส่ นี่แหละหน้าที่สมศรี ถ้าวันไหนไม่ได้ทำกับข้าวก็มาทำกาแฟ อันนี้น้ำร้อนนะจ๊ะ
You have to wash your ass.
เฮ้ย ทำงาน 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 อ่ะ มีงานทำก็ดีเหมือนกัน จะได้มีตังค์ มีงานทำก็มีตังค์ อันนี้อันเก่า นี่สมศรีก็มาทำสลัดผักต่อ ดีนะมีเครื่องทุ่นแรง <laughs> ชงกาแฟเสร็จแล้วก็มาทำ ทำสลัดผัก อันนี้กะหล่ำหัวน้อยๆเนี่ย สมศรีก็มาเข้ามาทำมาใส่เครื่อง คือมันหั่นเถอะ เราไม่ต้องไปหั่นน่ะ ก็ดีให้มันอย่างมันเร็วดี แป๊บๆก็เสร็จ มันมีใบมีดอยู่ในหันหันปะ นี่แหละ สมศรีตัดคลิปมาสั้นๆเนาะ เพราะมันเยอะ มันยาว อันนี้สมศรีเนี่ยสลัด อะไรอย่างนี้ ยำ ยำเส้น จะว่าเส้นเวียดนาม จะเส้นมาม่านะ สมศรีใส่หอมหัวใหญ่หอมแดงเนี่ย ใส่หอมป้อม ใส่แครอท แค่นั้นแหละ อันนี้สมศรีใส่พริกไปแล้ว ใส่พริกไปแล้วน้อยอ่ะ ชูรสกับหมี ใส่น้ำนาว ใส่น้ำผึ้งเอานะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นี่แหละ วันนี้สมศรีก็ชงกาแฟแล้วก็มาทำสลัดผัก อันนี้ก็คือสลัดก็เหมือนอันอย่างนี้เหมือนยำวุ้นเส้นน่ะ แต่มันไม่ใช่วุ้นเส้น มันเป็นเส้น เส้นอย่างกับเส้นมาม่าเนี่ย เส้นเวียดนามอ่ะ วันนี้สมศรีทำสลัดไง ของกิน เอ่อ อาหารฮ้อนลูกพี่เป็นคนทำ อันนี้น้ำหนาว สมศรีใส่ไปแล้วเกินขวดอ่ะ มันส้ม <laughs> สมศรีก็ใส่ต่อค่ะ อันนี้น้ำปลา ชูรสกับหมี่ เพราะว่าเปิ่นฝรั่งมันกินชูรสนะ อันนี้พริก สมศรีปั่นไว้ สมศรีหั่นพริกสดใส่ไปแล้วก็มีนะ ฝรั่งก็กินพริกกับไปเถอะ คนนัก กินทุกอย่าง นี่แหละค่ะ หน้าที่สมศรีวันนี้ อันนี้รสดีสมศรีใส่ไปหน่อย เดี๋ยวสมศรีกลนๆๆเสร็จละ รสดีฝรั่งเนาะ สมศรีต้องใส่น้ำร้อนไปก่อน มันละลาย นี่กับข้าววันนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย สมศรีตามคลิปมันสั้นๆหน่อย
กับข้าววันนี้
คลิปมันยาวกว่าคนเบื่อ
อันนี้คืออาหารเย็นสลัด
แค่นี้แหละ วันนี้ก็จบแค่นี้แหละ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกคนค่ะ ขอบคุณที่พอคลิปสมศรีนะ นี่แหละคืออาหารวันนี้ นี่อาหารสลัด มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์มันก็เลยหนักเนาะของกินน่ะ เดี๋ยวมันจะมีแหมโต๊ะหนึ่ง แต่แหมโต๊ะหนึ่งยังไม่ได้ตั้งกันแต่ เดี๋ยวเขาจะตั้งตอน สมศรีไม่ได้ถ่ายสักกำแหมโต๊ะหนึ่ง เพราะมันยังไม่ได้ตั้งอาหารแต่
เดี๋ยวก็จะมีอาหารร้อนมาอยู่ตรงนี้นะคะ
โต๊ะนี้เนี่ยมันยังมีอาหารมาตั้งด้วย
แต่อาหารร้อนยังไม่มา
วันนี้ลูกพี่จ้าไปหน่อย
แป๊บนึง